ำพี่เสมอนั่นแหละ บางทีมันก็อดขำไม่ได้เนาะคุยกันไปคุยกันมา เขาก็ถามมีการถามเนาะอ้าววันนี้เธอทำไมไม่เอา FC มาล่ะ อันจีจี้ ก็บอก FC เราให้เพื่อนเล็กชัย เออ แล้วเราจอดให้เพื่อนเล็กชัยทำไมเหรอ <laughs> มีถามเพื่อนเสมอแบบนี้ด้วยนะเออ ถามพี่เสมอแบบนี้ด้วยนะพี่เสมอก็ อ่ะไม่เป็นไร อย่างเงี้ยเนาะ เสร็จแล้วก็ทีนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาคุยว่าจะเอา3 ชั่วโมงนะโอ้ยคุยซะอื้อหือ <laughs> คุยซะโอ้โห พี่เล็กลงแล้ว เออเอ้ยเนาะเออจริงๆนะพี่เสมอจริงๆนะถ้า3 ชั่วโมงก็โอเคอยู่นะพี่เสมอ แต่ว่า มันร้อนอะเนาะมันก็คงจะไม่ได้อ่ะ จ้าขอบคุณมากลืมโทรศัพท์ไปปิดเสียแบตหมด <laughs> ก็ไปเข้าบ้าน อื่นเรามีความรู้สึกว่าจะจอดให้แม่เสมอเสร็จแล้วก็ แม่เสมอก็หลับเราก็หลับ เสร็จแล้วก็อีกอันหนึ่งเราก็ไปหาพี่จง นะพี่เราก็ไม่รู้เราจะหลับตรงไหนหลับตอนไหนหรือเราบ่ายๆพี่จงหรือยังก็ไม่รู้เรายังงงกับชีวิตเราอยู่นี่เนี่ย <clears throat> เราบ่ายๆหรือยังหรือว่าเขาเราหลับก่อนก็ไม่รู้มันเหมือนเขาความฝันยังไงก็ไม่รู้เนาะ ช่วงนี้น้องพลอยไม่เข้าเลยน้องพลอยจะต้องเรียนหนักอ๋อเขาจะไปแข่งอ๋อเหรอคะเออดีแล้วแหละเด็กชอบเรียนอย่างนี้แหละดีแล้ว ไม่ไปไหนหรอกก็ไปเฝ้ายายน้องกับ พี่เสมอแหละ ตอนนี้ก็แต่งแดงแต่งแดงอยู่นั่นแหละ <laughs> ลืมก้าว <laughs> ลืมก้าวเลยเมื่อไหร่มูนาขาเกจะกลับมาเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวได้ ตังก่อนไปซื้อ เดี๋ยวได้ตังก่อนไปซื้อใหม่จะได้มูนาขาเกกลับมาแล้ว นอนจืดเดือดอยู่นั่น เดี๋ยวก็จะให้สมศรีไปแทนอยู่เนี่ย ไอ้หยังเจ้า สมศรีอยู่ในบ้านกะมันเปิดอันเครื่องอยู่มันได้ยินหรือว่าจะได้กับหมูไอ้หยังเจ้า อ๋อจ้าจ้า เดี๋ยวเขาเอาตังค์มาให้ค่าซักผ้าห่มแป๊บ อยู่ไหนจ้าอัน สมศรี เธออยู่ไหน หรือว่ามาก็เขามันตั้งกัน ฮะ อันเปิดเอาตังค์มาจ่ายกับผ้าห่มโอ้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 กระซักผ้าห่ม สวัสดีครับ คุณไซลาจากน้องมนตรีนะคะ คุณไซลาขอบคุณนะคะ อะไรนี่มิยุกิยูซุอ่านไม่ออกอ่ะ น้องมนตรีพี่อ่านไม่ออกหรอก ชายน้อยหายเหลือแต่ <laughs> ชายลาเหรอ ชายลาไม่มาหรอกมั้ง ชายลาสวัสดีครับอ๋อมาเหรอ เหรอบ่าวไทยบ้าน โอ้ขอบคุณนะคะ คุณชายหลาทาแซ่บ แม่อุ่นไอรักสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะแม่อุ่นไอรักสวัสดีครับ จากบ่าวไทยบ้านเนาะเออเออเออจากใครเนาะเดี๋ยวก่อน อุกี morning ค่ะ morning ค่ะแม่ดูดเอ้ยแม่อุ่นไอรัก แม่ดูดก็ไม่ค่อยนั่นตาเนาะ ตาไม่ค่อยโอเคแล้วตอนนี้ คุณนกรักทำครัวขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ